เฮ้ยแต่วันก่อนปรินาเป็นนางเอกนะ
ว่า เรื่องอะไรคะ
เอาปรินาพูดเรื่องอภิสิทธิ์หนีเกณฑ์ทหารผมหากิ้งเลย
ค่ะ
ก็ปล่อยคุณปรินาไป <laughs> คุณสิระยืนยันว่าตัวเองตัวเองตัวคุณสิระเองเนี่ยจะลงมติคว่ำร่างของไอลอ คุณสิระบอกว่าเนี่ยอ้างว่าเป็นร่างของประชาชนแต่มีวาระซ่อนเร้นช่วยเหลือคนโกงให้กับประเทศได้แบบเนียนๆด้วยการเสนอให้ยกเลิกกฎหมายปปชที่พี่ถึกพูดไปตอนต้นซึ่งเท่ากับมีผลเป็นการยกเลิกการลงโทษผู้ที่ถูกศาลพิพากษาลงโทษในคดีทุจริตตามกฎหมายปปช ถ้าปล่อยให้ร่างนี้ผ่านพวกสัมภเวสีทางการเมืองที่เร่ร่อนหนีคดีโกงอยู่ต่างแดนอย่างสองพี่น้องตระกูลชินวัตรทั้งทักษิณทั้งยิ่งลักษณ์จะกลับประเทศไทยอย่างผู้บริสุทธิ์
แล้วก็หาว่าเนี่ยวาระซ่อนเร้นจะเปิดทางให้คุณธนาธรปิยบุตรช่อ
อืมค่ะ
ใครก็ตามที่หลบตำแหน่งสสกลับมาเกิดใหม่ได้แกนนำที่เคลื่อนไหวจับจ้วงเข้าเส้นทางการเมืองได้ด้วยเสนอให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งต้องไม่ถูกจำกัดด้วยคุณสมบัติด้านอายุเพศการศึกษาศาสนาประวัติอาชญากรรมสิทธิทางการเมืองอันนี้คือประชาธิปไตย สิระเนี่ยนะฮะ ลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ อ้างตัวว่าตัวเองประวัติไม่มีติดคุกแต่จริงๆแล้ว ผมค้นประวัติสิระเนี่ย
อ๋อคนประวัติศิระ
ก่อนจะมามีชื่อ
ค่ะ
ชื่อเสียงทางการเมืองเนี่ย ไม่รู้มาจากไหน
ค่ะอืม
นามสกุลนี่ก็ไม่น่าจะใช่นามสกุลจริงนามสกุลเดิมชื่ออะไรใครพ่อแม่ตั้งนามสกุลพระเจนจาคะ
หรอคะ
ไม่
ไม่ใช่หรอคะ
ผมว่าไม่ ผมไม่รู้ ผมไม่เคยเห็นประวัติสิระก่อนจะมาเคลื่อนไหวทางการเมืองนะ
เคยเห็น
อืม
บอกว่า
ตอนที่อยู่หลักสี่แล้วอยู่กับ
ม็อบก
พุทธ
ขายไม้สัก
ปป
อิสระ
เออ
สใช่ไหมอืม
ขายไม้สักอะไรเนี่ยบอกว่าทำธุรกิจอะไรมาตั้งหลายอย่างคือคนเราเนี่ยนะจะบอกว่านะฮะ
ใช่
ไม่มีประเทศไหนหรอกที่เขาจะมาตัดสิทธิ์ว่า เคยโดนโทษจำคุกอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆแล้วไม่ให้สมัครมันเป็นสิทธิของประชาชนที่เขาจะเลือก
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะ นักต่อสู้ประชาธิปไตยทั่วโลก นะอย่างใครนะแอฟริกาใต้ติดคุกมาแล้วทั้งนั้น
ใช่เนลสันแมนเดลา
เออเนลสันมาเดลา คนที่ต่อสู้ประชาธิปไตยต้องติดคุกแล้วทั้งนั้น ไม่มีใครที่มันประเภทแบบต่อสู้ประชาธิปไตยแล้วหน่อมแนมอะไรต่างๆเนี่ยทุกคนมันติดคุกมาทั้งนั้นมันต้องโดนคดีมาทั้งนั้นงั้นคนที่โดนคดีโดนอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องมีสิทธิสมัครแล้วมันอยู่ที่ประชาชนเลือกหรือเปล่า
พี่ถึกคะ กบฏบวรเดชก็ติดคุกอยู่ตะรุเตาไม่ใช่เหรอคะ
ใช่เออ
แล้วถ้าเกิดเราแฟร์ๆทางการเมืองจริงๆสมมุติอะนักโทษทางการเมืองเหล่านั้นอะเมื่อเขาหลุดพ้นโทษหรือมีการนิรโทษกรรมแล้วเขาจะสมัครสสเขามีสิทธิ์ไหมเขาก็ต้องมีสิทธิ์
มีสิทธิ์สิ มีสิทธิ์สิทุกคนมีสิทธิ์ทางการเมือง
ใช่ไหมคะ คือไม่ว่าจะการเมืองฝ่ายไหนอะ ก็ พุทธอิสระก็เคยติดคุกถูกไหม
ใช่
อ่ะเห็นไหมมันก็ถ้าคุณเข้ามา
ใช่
involve ทางการเมืองอะไม่ว่าฝั่งไหนคุณสนธิลิ้มทองกุลก็ติดคุกมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
คือคนที่เข้ามาเคลื่อนไหวทางการเมืองทุกคนก็ขาข้างหนึ่งก็อยู่ในคุกในตารางทั้งนั้นน่ะแต่เมื่อทุกคนพ้น เมื่อเขาพ้นพ้นคุกออกมาแล้วอะถ้าเราจะไปกีดกันไม่ให้ไม่ให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองได้เหรอ คุณนี่อีกล่ะ บาเบีย
ชูวิทย์
ชูวิทย์
คุณชูวิทย์
ก็ติดคุกมาแล้วคุณสุรยุทธ์คุณคุณสรยุทธ์
ทำไม ถ้าคนอยากเลือกเขาก็เลือกไปสิ เออ
คุณสรยุทธ์ซึ่งเป็นขวัญใจประชาชนทั้งประเทศไทยเนี่ย
ถ้าอยากจะลงเลือกตั้งสส
ถูกถ้าเกิดคุณสรยุทธ์จะลงการเมืองขึ้นมาเขาก็ควรมีสิทธิ์ลงไม่ใช่เอาเรื่องเขาเคยติดคุกโดยคดีไล่ส้มอะไรอย่างเงี้ยมาเป็นเหตุที่กีดกันสิทธิทางการเมืองเขาอันนี้
ก็ฝ่ายตรงข้ามก็ไปโจมตีสิว่าสุรยุทธ์โกงอสมท
อันนี้มัน อันนี้มันก็เป็นเรื่องง่ายๆก็โจมตีไปสิ
ก็ไปโจมตีกันสิแต่ประชาชนอยากเลือกก็เลือก
ก็โจมตีสิแต่ดูว่าเวลาลงคะแนนอะมีใครลงคะแนนให้บ้างก็ถ้าคนส่วนมากลงคะแนนให้เขาแล้วเขาพ้นทุกข์ไม่ใช่พ้นทุกข์เขาพ้นคุกแล้ว
อืม อืม
อืม
เขาได้รับโทษอันนั้นมาหมดจดจบสิ้นแล้วมันก็ไม่ควรจะเอาประวัติการติดคุกเป็นตราบาปของใครสักคนไปตลอดชีวิตใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วนี่ยังกังวลอ่ะ
แล้วการที่คุณเรียกว่าทักษิณชินวัตรไอ้อะไรเนี่ยพี่น้องทักษิณยิ่งลักษณ์เป็นสัมภเวสีทางการเมืองต้องร่อนเร่เนี่ยคือ เขาถูกกระทำทางการเมืองและเขาเป็นนักการเมืองที่ลงเลือกตั้งทำพรรคการเมืองอะไรตามครรลองนะคะ แล้วคุณไปเรียกเขาว่าสัมภเวสีทางการเมืองอะและไอ้พวกที่แปะแปะมาไม่ได้ผ่านอำนาจประชาชนแล้วมีอำนาจอยู่ในสภาเนี่ยจะเรียกว่าอะไรดีคะ
อืม
มามาแบบเดียวกันฮะเนี่ย
ไอ้ไอ้แปะแปะอยู่ในสภาแบบประชาชนไม่ได้เลือกมาเนี่ยปัดเศษมาบ้างอะไรมาบ้างเนี่ยจะจะเรียกว่าอะไรดี
ขอขอ
ไม่อยากพูดออกอากาศนะ
ขอแถมหน่อยนะ
ค่ะ แถมใครคะ
เออคือสมชายก็เนี่ย แย้ง
อ่ะสมชายก่อนอ่ะ
บอกว่า อ่าสมชายนะ
อ่ะ
เรื่องเรื่องทักษิณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะบอกว่า เออจริงอยู่ว่ากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญยังอยู่ตราบใดที่ไม่มีพรบประกอบรัฐธรรมนูญใหม่ แต่ถ้าอยู่แล้วไม่ขัดแบบแย้งกับรัฐธรรมนูญด้วยถ้าบทบัญญัติใดขัดหรือแย้งย่อมใช้บังคับไม่ได้อืม อ่าคือคือยอมรับว่า อันนี้คือพูดลึกๆว่าคือสมชายยอมรับว่าไอ้การยุบเนี่ยการที่จะยุบพรบประกอบรัฐธรรมนูญเจ็ดฉบับว่าด้วยองค์กรอิสระเนี่ยมันไม่ทำให้ทักษิณยิ่งลักษณ์พ้นโทษหรอก
ค่ะ
สมชายมันก็รู้ทางการทางกฎหมายมันก็มันก็พยายามจะเลี่ยงแต่มันเลี่ยง บอกว่าเออจริงอยู่ว่า พรบประกอบรัฐธรรมนูญนี่ยังอยู่ตราบใดที่ยังไม่มีฉบับใหม่ใช่ไหม
แต่แต่คุณสม
เพราะว่าคำนวณเนี่ยไปอ้างว่า เออถ้ายุบพรบเจ็ดฉบับเนี่ย มันก็จะเกิดสุญญากาศ ใช่ปะเกิดสุญญากาศยุบกฎหมายปปช ระหว่างนั้นไอ้พวกที่ติดคุกเพราะกฎหมายปปชเนี่ยก็จะไปร้องศาลให้ปล่อยตัวได้ จนกว่าจะมีกฎหมายฉบับใหม่ซึ่งไม่ใช่การยุบเนี่ยมันแปลว่าเขาต้องเจตจำนงเนี่ยมันต้องการยุบกฎหมายปปชเพื่อไอ้ยุบปปชชุดเนี่ยปปชนาฬิกาเพื่อนเนี่ย นะออกไปใช่ไหมปปชที่ตั้งรัฐประหารแล้วตั้งกันใหม่
เซตใหม่
ทีนี้ พอเวลาที่คุณยิ่งชีพเขาแย้งแล้วหลายคนนักกฎหมายหลายคนก็แย้งว่ามันไม่มีหรอกใครที่มันจะยุบให้มันเกิดสุญญากาศแบบนั้นก่อนจะยุบเนี่ยมันหมายถึงว่ามันก็ต้องร่างฉบับใหม่ให้เสร็จก่อนแต่เจตจำนงก็คือเราต้องการยุบตัวคณะกรรมการองค์กรอิสระไล่กกตไล่ปปชอะไรต่างๆเนี่ยไล่ศาลรัฐธรรมนูญที่มาจากการที่ตั้งโดยรัฐประหารทั้งหมดใช่ไหม แล้วก็ตั้งใหม่เออเนี่ย ทีนี้
พี่ถึก
ทีนี้อธิบายก่อนคือ
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ย ฝ่ายสมชายก็มาอ้างบอกว่าสสรหรือกรรมการร่างรัฐธรรมนูญทุกชุดตั้งแต่ปี สี่สิบ จึงต้องร่างประกอบรบประกอบรัฐธรรมนูญให้สภาพิจารณาประกาศใช้ควบคู่รัฐธรรมนูญใหม่ไปด้วยกัน
ค่ะ
เพียงแต่ว่า ไอ้ฉบับที่ แต่ละฉบับที่ต้องการปราบนักการเมืองโกงเนี่ยสองฉบับคือพรบประกอบพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันปราบปรามทุจริตที่ทำให้คดีทุจริตไม่มีอายุความ
อันนี้คือพรบปปช
อันนี้เขาอ้างข้อดีนะปปช
ค่ะ
ข้อที่สองเขาอ้างว่าพรบ ว่าด้วยพิจารณาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ทำให้ศาลไต่สวนและพิจารณาคดีลับหลังที่คนโกงหลบหนี อันนี้คุ้มยิ่งกว่าคุ้มเพราะนี่คือเราล้มรัฐธรรมนูญเก่าแล้วไอ้ที่เพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่า ล้มรัฐธรรมนูญเก่าแล้วทำทีมอบให้สสรร่างรัฐธรรมนูญใหม่นั้น เขาก็สามารถล้มพรบประกอบรัฐธรรมนูญสำเร็จเบ็ดเสร็จไปในตัว เพียงแค่นี้เนี่ยนักธุรกิจการเมืองที่หนีคดีทุจริตก็เปิดแชมเปญเรากลับบ้านอย่างเท่ๆ อ้างเงี้ย
คือคุณสมชายบอกแบบนี้ว่านักกฎหมายไทยเนี่ยมองไม่เห็นจริงๆหรือว่ามันมีอะไรซ่อนเร้นอยู่ว่าไอ้พรบประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยสุดท้ายแล้วในสสรเนี่ยมันจะมีการล้มได้แล้วก็เปิดโอกาสให้นักธุรกิจ
เขาก็ล้มสิ
แดนไกล
แล้วไม่งั้นจะตั้งสสรไปทำไมล่ะ
กลับมาอย่างเท่ๆ
คือถ้าเราไม่ล้มกกตปปชศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้ไม่รื้อใหม่แล้วจะเป็นร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทำไมล่ะคือไม่ต้องเถียงเรื่องนี้กับสมชายเลย
แต่แต่คำถามของแขกก็คือว่าระหว่างคดีคอร์รัปชันกับคดีรัฐประหารเนี่ยอันไหนรุนแรงกว่ากัน สิ่งที่เราจะต้องขจัดออกไปอ่ะคือพวกทำรัฐประหารไม่ใช่พวกคอร์รัปชัน
ไม่ไม่
คอร์รัปชันเดี๋ยวเอามาสะสางกันใหม่ก็ได้พี่ถึกหมายความว่าแขกกำลังจะชั่งน้ำหนักว่า ไอ้พวกที่มากับรัฐประหารแล้วมาอยู่ในอำนาจเนี่ยเอาเออเอาศีลธรรมจรรยาอะไรมาด่านักการเมืองที่คอร์รัปชันนึกออกไหม
หน้าด้านอ่ะ
ฐานความผิดอะไรมันใหญ่กว่ากันพวกคุณบอกว่าเขาเป็นสัมภเวสีทางการเมืองเนี่ยแต่พวกคุณน่ะเป็นปรสิต เป็นพวกทำมาหากินเองไม่ได้เป็นพวกเอาตัวเองขึ้นสู่อำนาจด้วยตัวเองไม่ได้พวกคุณเป็นพยาธิ
เออใช่
หนักกว่าสัมภเวสีคือเป็นปรสิต
ตอนแรกพี่แขกจะไม่พูดแล้วนะตอนแรกพี่แขกจะไม่บอกแล้วนะว่าเป็นอะไรนะ
รู้ตัวกันบ้างหรือเปล่า แต่มาฟังทั้งหมดเนี่ย
เออ
เออ
ทั้งหมดเนี่ยจะมาล้มหลังนั้นจะทำให้คดีมันมีอายุความหมดอายุความสามารถที่คดีลับหลังอะไรไม่ได้ถ้าร่างรัฐธรรมนูญใหม่อะค่ะตั้งปปชกกตใหม่อะจะทำให้มันวิเศษวิโสกว่านี้อีกและจะทำให้ดู
อืม
ไม่ไม่ไม่
ค่ะ
ผมไม่วิเศษวิโสหรอกผมล้มเลย
ก็ล้มแล้วจะทำใหม่ไง
<laughs> ผมนี่ล้มเลย
ล้มล้มแล้วจะให้องค์กรอิสระเนี่ยต้องมีความรับผิดรับชอบต่ออำนาจของประชาชนไม่ใช่เป็นองค์กรอำนาจอิสระที่อยู่เหนือประชาชนแล้วก็เป็นปรเป็นอำนาจปรสิต
ผมผมแย้งคุณแขกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
อย่าไปบอกแค่ว่ารัฐประหารโกงอำนาจเขาหาว่ารัฐบาลนักการเมืองโกง เออจริงๆเนี่ยผมจะบอกว่า ชีวิตผมเห็นมาเนี่ยนะ นักการเมืองทุกยุคทุกสมัยมันต้องโกงขนาดนั้น รู้ป่ะเพราะว่าหาเสียงมันใช้เงิน
ก็ใช่ไง
มันต้องจ่ายพรรค
แขกไม่มีปัญหากับเรื่องการคอร์รัปชันเลยพี่ถึกก็พูดมาโดยตลอด
แล้วก็แล้วก็ แล้วก็มันก็ต้องแบบเพราะฉะนั้นพรรคมันก็ต้องหาตังค์ไปจ่ายนักการเมืองไปอะไรนะ
คือนักการเมืองมันคอร์รัปชันมันอยู่สี่ปีไงพี่ถึกเดี๋ยวมันก็เลือกตั้งใหม่คุณก็อภิปราย
แต่ ไม่ไม่
อืม
คุณก็ซักฟอกกันในสภาคุณก็ถ่วงดุลกันในสภา
แล้ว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 ใครว่ารัฐประหารไม่โกง
ก็ใช่ไงโกงแล้วโกงแล้วเอาผิดไม่ได้ไง
<laughs> ปัญหาไม่ใช่ตรงนั้น
ทำไมจึงมองข้ามเรื่องรัฐประหารกันไป
ปัญปัญหาคือเวลาที่คุณบอกว่ารัฐประหารไม่มีการคอร์รัปชันเพราะเอาผิดได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
เจอกี่คดีคอร์รัปชันในรัฐบาลที่เป็นเผด็จการแล้วมีใครเอาผิดมีใครเอาสักใครสักคนเข้าคุกได้สักคนไหมไม่มีตรวจสอบยังไม่ได้
เพราะเขียนไว้ในกฎหมายพิเศษนิรโทษตัวเองไว้แล้ว
ถูกตรวจสอบยังไม่ได้ไม่อนุญาตให้มีการตรวจสอบใดๆทั้งนั้นแล้วพอมีพรรคการเมืองที่เขาจะเข้ามาตรวจสอบคุณคุณทำไงคะคุณก็ยุบพรรคเขา
อืม
คือรัฐประหารเนี่ย มันก็เหมือนกับพรรคการเมืองที่ต้องเอาเงินไปจ่ายนักการเมืองเข้าใจไหม รัฐประหารทุกยุคทุกสมัยเนี่ยมันต้องหาเงินใต้โต๊ะ เพื่อเอาไปจ่ายทหารคุมกำลัง นะฮะ ถ้าคุณไม่เลี้ยงลูกน้องเนี่ย ทหารเนี่ย นะถ้ายามปกติเนี่ยใช่ไหมเวลาที่มันอยู่บนแบบคล้ายๆว่าเออบนรัฐบาลประชาธิปไตยรัฐบาลปกติมันอาจจะไม่คุณไม่จำเป็นต้องไปเลี้ยงลูกน้องแต่มันก็มีนะ
ค่ะ
แต่ว่า แต่พอเวลาที่คุณอยู่บนอำนาจที่ไม่ชอบธรรมเนี่ยคุณทำยังไงที่ให้ลูกน้องเอาใจไม่เอาใจห่างคุณไม่รัฐประหารซ้อนไม่ อะไรต่างๆเนี่ย มันไม่ใช่แค่การปูนบำเหน็จมันจ่ายตังค์กันทุกยุคทุกสมัย
ค่ะ
อ่ะครับ
พวกคุมกำลังเนี่ย ทหารคุมกำลังเนี่ยจ่ายกันทุกยุคทุกสมัยที่มีการรัฐประหาร
ค่ะ
แล้วเอาตังค์มาจากไหน
งั้นสรุปแบบนี้อย่างที่พี่แขกบอกใครว่ารัฐประหารไม่มีการคอร์รัปชันแล้วก็ไม่ที่เอาผิดไม่ได้เพราะมีการเขียนกฎหมายนิรโทษตัวเองหรือไม่ให้เอาผิดตัวเองเอาไว้
ใช่แล้วผมจะบอกว่าหลักกฎหมายแล้วที่สมชายพูดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
ผิดทั้งคู่ ไอ้ที่บอกว่าคดีทุจริตไม่มีอายุความเนี่ยผิด โดยหลักกฎหมายมันไม่มีหรอกคดีไหนที่ไม่มีอายุความมันจะเกิดปัญหา
ค่ะ
เนี่ยเขาต้องกำหนดอายุความเพียงแต่ว่าเขาจะกำหนดอายุความยาวขนาดไหนก็ว่ากันใช่ไหม อีกอันที่สองก็คือว่าพิจารณาพิจารณาคดีลับหลังอันนี้คือความอยุติธรรม เขาค้านกันมาตั้งแต่ต้น
เขาไม่มีคนที่โดนกล่าวหาไม่มีโอกาสชี้แจง
ไอ้ตอนที่ออกกฎหมายตัวนี้อ่าเขาค้านกันมาตลอดว่า ไอ้การพิจารณาลับหลังเนี่ยมันเอามาใช้กับทักษิณโดยเฉพาะอืมเท่านั้นแหละ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะขออีกคนนึงค่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> ผีทักษิณแล้วใช่ไหมผีธนาธรผีปิยบุตรผีพรรณิกาด้วยแล้วกันเพราะว่า นายสุวิทย์ทองประเสริฐนะคะหรือที่รู้จักกันพุทธอิสระเนี่ยโพสต์ Facebook หัวข้อพิษภัยของไอลอบอกแบบนี้ <laughs> คือมาที่ทางเดียวกันหมดเลยกลุ่มนักวิชาการไอลอซึ่งมีผลงานโดดเด่นคือการต่อต้านมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและปัจจุบันก็พยายามยื่นหนังสือต่อรัฐสภาเพื่อขอแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับและก็แน่นอนกลุ่มไอลอก็คือเงาของธนาธรปิยบุตรและพรรณิกาทั้งสามคนนี้คือเจ้าของพรรคก้าวหน้าตัวจริงพรรคก้าวหน้านะคะคือในใน
เขียนว่าพรรคก้าวหน้า
ในโพสต์เขียนไว้แบบนี้จริงๆ
ม็อบล้มเจ้า
<laughs> จริงๆแล้วพรรคก้าวไกลไม่ใช่เหรอคณะไอ้คณะก้าวหน้าอืม
ประกาศไม่ยอมรับพระพุทธเจ้าและพระธรรมคำสอน เออแล้วใครแต่งชุดครึ่งครึ่งท่อน แต่งพระครึ่งท่อน เออ
เออ
แหล่งทุนไอลอมาจากการสนับสนุนของมูลนิธิโอเพนซิตี้มูลนิธิไฮลิกบอลได้รับเงินสนับสนุน หนึ่งครั้งจากแอลฟาเบตแหล่งทุนดังกล่าวให้สนับสนุนตั้งแต่ปีสองห้าห้าสองห้าเจ็ดคืออะไร โอ้นี่พุทธอิสระเนี่ยพยายามอธิบายแบบ ช่วยไปศึกษาหน่อยนะ คืออธิบายก็อธิบายไม่เป็น ก็
ไฮริกบอลตลกมากเลยอ่ะ
เออ
ไม่ใช่บอลนะเขาเป็นภาษาเยอรมัน
ก็เป็นภาษาเยอรมันใครสะกดให้ใครโพสให้พุทธอิสระเนี่ย
ใครโพสให้
ใครโพสให้
ผมงงมากเลยเนี่ยโพสผิด
ไฮไฮริกบอล
โพสผิดโพสถูก
แล้วมูลนิธินี้เขาเป็นมูลนิธิของพรรคการเมืองที่เยอรมันนะคะที่มาทำเรื่องส่งเสริมประชาธิปไตย
เออ เออ
ค่ะ
อันนี้มันเป็นเรื่องปกติมาก ผมจะบอกว่าไอ้พวกไอ้ เอ็น จี โอ ที่เข้าม็อบพันธมิตรกปปสมาตลอดอ่ะ เขาก็ได้ทุนสนับสนุน จากฝรั่งกันทั้งนั้นน่ะ เพราะอะไร ทุนฝรั่งเนี่ย มันไม่ผูกมัด ถ้าคุณไปขอทุนรัฐบาลไทยนะ ทุนราชการไทยเนี่ยมันต้องเดี๋ยวจุกจิกอันนู้นอันนี้
ก็ขอทุนรัฐบาลจะเอามาไล่รัฐบาลได้ไงอะพี่ถึก
ไม่เอาเอาอย่างนี้ ไม่ต้องแค่เอาแค่พวกทำงานเรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆเนี่ย คุณก็ถูกกำหนดแล้ว ใช่ไหมคุณไม่ได้ไล่รัฐบาลหรอกคุณจะทำงานสิ่งแวดล้อมคุณก็ต้องถูกโลกสวยคุณจะไปวิวาทกับรัฐบาลหน่วยราชการไม่ได้อีกอะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหมจะไปวิจารณ์หน่วยราชการก็ไม่ได้ก็ถึงไม่รับกันไง
ค่ะ
ไม่มีใครรับกันไง ทุนฝ่ายแรงงานอย่างเงี้ยองค์กรด้านแรงงานอะไรเงี้ย พวกแรงงานนี่ก็อยู่ในม็อบกปปสก็มีนะ อะไรเงี้ยพวกแรงงานนี่ก็รับทุนจากอเมริกาจากอะไรต่างๆเพราะมันเป็นเครือข่ายที่เขาสนับสนุนกันเขาสนับสนุนทั่วโลกเนี่ยอันนี้คือเป็นเรื่องปกติแล้วเขาไม่ได้มีเงื่อนไขผูกมัดว่าคุณต้องมาม็อบฝ่ายรัฐประหารคุณต้องมาม็อบฝ่ายประชาไม่มี
อืม
คุณจะทำอะไรก็ได้
เอางี้พี่ถึกพี่แหก <coughs> พุทธอิสระสิระแล้วก็คุณสมชายเนี่ยเขาพูดกับใครเขาพูดกับเราหรือเปล่าหรือเขา
เขาพูดกับพวกของเขาเฮ้ยแต่ผมแซวนิดนึง เมื่อก่อนมีคนบอกคนเล่าเรื่องเบื้องหลังที่ร้อยเอ็ดมา ที่พูดแบบไปอ่ะ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะ จริงๆแล้วมันเป็นพวกของหมู่บ้านเสื้อแดงพวกอะไรเขาจัดกันแล้วมันก็จะมีนักการเมืองท้องถิ่นด้วยอะไรด้วย
ที่คุณอานนท์แสนน่านใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
เขาจัดกันที่ร้อยเอ็ดอ่ะ แล้ว เขาไม่บอกคนไปล่วงหน้า พวกพุทธพุทธอิสระ
จะไปด้วย
ไปด้วย
อ๋อ
เขาจะเอาพุทธอิสระนี่เป็นเป็นเซอร์ไพรส์ ให้โผล่มากลางงาน
แล้วคนเซอร์ไพรส์ไหมคะ
หนีกลับเยอะเลย
หนียาย่ายพ่ายจะแจ๋
ไม่ใช่คือเข้าใจไหม
แต่แต่กระสานซ่านเซ็นกลับบ้านแทบไม่ทัน
ไอ้พวกที่มาเนี่ยมันเป็นนักการเมืองท้องถิ่นส่วนหนึ่งเข้าใจไหม นักการเมืองท้องถิ่นมันไม่อยากเฮ้ย จะจะดีจะร้ายยังไงถ้าผมไปมีภาพกับ ผมหาเสียงลำบากไง
ใช
กับอีกฝั่งหนึ่ง
่เดี๋ยวจะลงอบจงอบจนี่เหนื่อยนะเนี่ย
ใช่ไหม คือนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยมันไม่มันไม่เล่นอย่างนี้ไงมันจะไม่เล่นแบบคุณจะไม่แทงสุดขั้วไปกับใครฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะ ใช่ไหมมันนักการเมืองท้องถิ่นไอ้พวกประเภทแบบถ้ายกเว้นอย่างก้าวหน้าที่เขามาอย่างนี้เขาต้องมากับม็อบอยู่แล้วใช่ไหม พรรคอื่นกลุ่มอื่นๆเนี่ยมันจะพยายามแบบกลุ่มทั่วไปกลุ่มท้องถิ่นเนี่ยมันจะไม่ใช่กลุ่มที่มันสังกัดพรรคด้วยไง มันบางทีมันผสมพรรคข้ามพรรคก็
เขาไม่มาเล่นการเมืองเชิงอุดมการณ์และวาทกรรมกับคุณ
เออ
ค่ะ
ยิ่งยิ่งอุดมการณ์และวาทกรรมแบบแบบพุทธอิสระเนี่ย นักการเมืองท้องถิ่นเพ่นกระเจิงหมดเลย
อืม
เรื่องอะไรอ่ะเดี๋ยวซวยอ่ะใช่ไหม
สวยจริงสวยจริง หาเสียงยากละ
หาเสียงยาก